สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NawaReacts นะคะ ช่องที่ว่าด้วยเรื่องของ Sapphic Community และสำหรับวันนี้นะคะเราจะมา reaction เพลงนะคะที่เบกกี้กับพี่ฟรีนนะ cover นะ จะมีเพลงลูกอม แล้วก็เอาปากกามาวง ซึ่งมี น้องมาคอมเมนต์ไว้นะคะ ว่าอยากให้เออพี่มาดูคลิปนี้จังเลยอะไรอย่างนี้ เราก็เลยจะมา ดูไปพร้อมๆกัน ว่าจะฟินขนาดไหน อันนี้ ไม่รู้มาก่อนเลยนะ ไม่เคยดู
And I can never tell.
อ่า เป็นแบบ
What's the first thing that
เหมือน feel fan meet ปะ
you could never tell? And I can never guess. Why have I been waiting around till you're satisfied?
น้องเบคเสียงดีเนาะ
If it's love
เสียงน่ารักมากเลยอ่ะ
what's the reason I've been waiting? There's nothing to hide. Tell
เสื้อแอบหลงรักปะใช่ไหมอ๋อ ตอนนั้นที่เป็น ฝนกับของขวัญวะเออ
enough? 'Cause I think you're so perfect just the way you are.
เสียงน่ารักมากเลยอ่ะ
I like everything you do, soft, sensitive and cute. No, I can't pick one 'cause I wanna choose, but baby, do you feel the same as I do? I like everything about you.
อ๋อ คิงคิง อยากบีบแก้มน้อง no no no
It's like a movie, I want you to spoil for me. What is it that you like?
อ๋อ
No, seriously, like, I play the song. My hair, my bangs, and my
มีแบบเท่ๆนิดนึงนะ
What is it that's got you wasting all my time? Wondering what is on your mind. Why have I been waiting around till you're satisfied?
พอเพลงมาเป็นแบบ เป็นเพลงภาษาอังกฤษมันก็ได้อีก feel แบบ
What's the reason
ฝอวัยรุ่นน่ะเออ
nothing to hide? Tell me what's on your mind. เธอชอบฉันตรงไหน
โอ้ พี่ฟรีนมาพี่ฟรีน ไหนไหนไหน
ฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง
อ๋อน่ารัก
ชอบที่เธอจะยิ้มตลอดและชอบแบบใจทุกเรื่องตลอดแต่จะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอเธอทั้งตัวแล้วกัน I need you to spell
อ่าน้องแม็กก็ร้องเป็นแบบ เป็นเนื้อเพลงภาษาอังกฤษพี่ฟรีนก็ร้องเป็นภาษาไทย
I like everything you So sensitive and cute. No, I can't pick one 'cause I don't wanna choose, but baby, do you feel the same as I do?
โอ้ อ่ะอีกหนึ่งเพลงหนึ่งเพลงใช่ไหม น่ารักค่ะ จริงๆทั้งคู่เลยนะร้องเพลงดีทั้งคู่เลยอะ ทั้งน้องเบคทั้งพี่ฟรีน เพราะนี่ชอบฟังเพลงออส
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ
ของแก๊ปมาก
เราโอบกอดกันแล้วมองไปบนฟ้า ไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา ดวงจันทร์ล่องลอยมามอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจจากนี้
หวานมากเพลง
ไป มีแต่ เธอ
จริงๆต้องมาจาก inner น้องอะ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็น
โอ้ยมีจับมือด้วย
เช่นไร
และนี่ไม่ใช่ในบทละครนะคะนี่คือ
แต่ฉันก็รู้ว่าใจ
พี่ฟรีนกับน้องเบค
ของฉัน
inner
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว
เฮ้อเสียงแบบว่าฟังแล้วแบบล่องลอยเลยอ่ะเพราะมาก
จะ ไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้
ตบเอวนิดหน่อย
ตลอดไป แม้มีบางครั้งฉันทำให้เธอเสียใจ แต่ทุกๆครั้งเธอพร้อมจะมองข้ามไป
ละมุนมากเลยอ่ะ
เธอเข้าใจ ให้อภัย คนอย่างฉัน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน
อันนี้คือไม่แบบไม่ใช่ inner ในละครอะไรเลยนะเป็น inner
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น
ของ
ไร
พี่ฟรีนน้องเบคอะ
แต่ฉันก็รู้ว่าใจ
ผสมกับเพลงเนาะ
ของฉัน จะมีเพียงเธอ
หวานเจี๊ยบเจี๊ยบ
รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า
โอ้
ท่ามกลางหมู่ดาว
หวานทั้งแบบไวท์หวานทั้ง
จะ ไม่มีความเหงา
เสียง
เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ
มีแตงกวาไหมคะตัดเลี่ยนนิดนึง
มันเป็นของเธอ รู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป ต่อให้โลกสลายหายไปกับตา ต่อให้ดาวบนฟ้า
พี่ฟรีนอย่า
ลบเลือนห่างไกล ใจฉันให้เธอ
เขาเรียกอะไรเสยผม
มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว
Damage แรงเกิน
จะ ไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ
อ๋อ
มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
พอมาดูเนี่ยคือ โอ้ ชอบจังเลยอ่ะมาดูแบบเพลงเนี้ย ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับ เอ่อ cover นะของน้องเบคกับพี่ฟรีน จริงๆก็น้องทั้งคู่แหละ แต่เราเรียก ตาม character นะ <laughs> กับเพลงลูกอมแล้วก็ปากกามาวง ซึ่งแบบเพลงปากกามาวง แบบน้องเปลี่ยน ภาษาเนอะเออ flip ภาษาเป็นแบบเพลงภาษาอังกฤษกับภาษาไทย แล้วก็ลูกอมหวานหวานลูกอมหวานมาก หวานทั้ง vibe หวานทั้งบรรยากาศ หวานทั้งเสียงแบบ อืม เสียงน้องดีมากเลยนะ จริงๆ คือเราอะฟัง เพลง โอ เอส ที ของ GAPtheseries วนไปจ้าวนไปบ่อยมาก แล้วว่าเสียงน้องๆแบบมีเสน่ห์แล้วก็แบบ เพราะมากแล้วมาฟังแบบเออน้องๆมีร้อง cover ด้วยเนาะซึ่งแบบดี อันนี้เรารอติดตามนะเผื่อแบบน้องๆมี cover อะไรอีกก็บอกกันได้นะคะ และใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ NawaReacts ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครมีคลิปไหนที่อยากให้เรา react นะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย